พร้อม พร้อมนะ เปลี่ยน ฮึบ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  เอาสิเอา
ทุกคนตั้งใจมาก
ลุ้นก่อนลุ้นก่อน
ถ้า น้องๆพวกได้ของตัวเองให้รีบยกมือใช่ไหมครับพี่ได้
ครับ ถ้าแง้มๆดูแล้วรู้สึกว่าเป็นของตัวเองเนี่ยบอกหน่อยครับ
กติกาคือห้ามเป็นของตัวเอง
มะนาวบ้านหนูก็มีพี่ รอบนี้ ห้ามบอกว่าเป็นของฉันหมาฉันห้ามนะแต่เราจะเดินเข้าไปหาและคำถามเดียวครับพี่
ห้ามนะ ใช่ของเธอไหม
ใช่ไหม ถ้าบอกไม่ใช่เฮ้อ ใช่ไหมเฮ้อแบบนี้เลยนะ
เธอชื่ออะไรชื่อเล่นก็ได้หรือฉายาก็ได้ที่เพื่อนรู้จักเอ้ยไอ พี่เกเกตลินอย่าง
เรายังไม่
สมมติ
ต้องคืนรูปให้เพื่อนนะเราถือรูปเพื่อนไว้
เรามีหน้าที่ถามอย่างเดียว
แล้วก็จดนะครับหนึ่งถาม
แล้วอันที่สองเพื่อนของเราที่เราได้รูปนั้นเขามาจากโครงการอะไรโครงการอะไรก็คือ5โครงการนี้ใช่ไหม อาจจะเป็นชื่อ เอาชื่อเต็มเลยมาจากโครงการอะไร
จำชื่อโครงการไม่ได้
จำชื่อโครงการได้ไหมไม่รู้แหละนะครับ สาม ถามเพื่อนว่าเฮ้ยไอ้บทบาทเธอที่อยู่ในโครงการอ่ะเธอทำอะไรบ้างเธอช่วยอะไรโครงการของเพื่อนบ้าง ถามเลยเขียนลงไปเลย
หน้าที่อะไร อย่างเช่นยกของถ่ายรูปประสานงานเป็นหัวหน้าทีม
สั่งอย่างเดียว
จัดสถานที่ ไปช่วยเพื่อประสานงาน
ครับโอเค อันที่สี่บอกเลยว่าเฮ้ยสิ่งที่ฉันได้เรียนรู้ตั้งแต่เริ่มทำงานกับโครงการเนี่ยฉันได้เรียนรู้อะไรขอ เอาได้เท่าไหร่ก็เขียนมา ตื้อเขียนมาเลย แล้วข้อสุดท้าย ประทับใจอะไรมากที่สุดจากการได้ร่วมทำงานภายใต้โครงการเนี่ยระยะเวลาสั้นๆเนี่ย
การของตัวเองเนี่ย มีอะไรที่ประทับใจ
ได้เรียนรู้อะไรมากที่สุดและประทับใจอะไรมากที่สุดขอแค่อันเดียวนะความประทับใจคนละอย่างกันกับการเรียนรู้เนาะประทับใจอะไรก็แล้วแต่ที่พวกเราอยากประทับใจโอเคนะ
ทีนี้นิดเดียวห้องเนี้ยเก้าอี้มันอาจพวกเราอาจจะเดินชนตอนที่เราลุกเอา
ดูรูปดูรูปดูรูปก่อนดูรูปก่อน ดูก่อนดูก่อน
ใช่ไหมใช่ไหม
จับคนช้าจับคนช้า
ยังไม่เจอโชว์เลยครับเดี๋ยวเพื่อนช่วยบอกหน่อยว่าใครรูปใคร
ไปหา
ช่วยยกมือหน่อยช่วยยกมือหน่อย ยกมือหน่อย ใครครับช่วยยกมือหน่อย มีใครยกมือหน่อย
น้องเดินหาผมว่ามันเหมือนยังไง
ไม่ค่อยเท้าไม่เท้า
โอ้โหไม่ต้องลายเขียน
โอ้โห
ใครเอ่ย
เดี๋ยว ใครจับ
เหมือนไหมครับตอนแรกไปหาก็ไม่เจอนะครับเพราะว่าจำหน้าไม่ได้ครับ
มันหลอก
วันนี้ชื่อบาสครับมาจากโครงการ Farm for Friends ครับบทบาทนะครับทำทุกอย่างครับ
โอ้โห
สิ่งที่ได้เรียนรู้นะครับก็คือได้ทักษะในการทำงานในกิจกรรมต่างๆครับผม แล้วก็สิ่งที่ประทับใจนะครับมากที่สุดนะครับ
นี่คือบาสนะครับ โอเคบาสครับบาสได้ใครครับ
วัดโชว์รูปด้วย
ได้ใคร
เล่นกีตาร์ครับ
ไปเลยไปใกล้ๆไปใกล้ๆเร็วไปใกล้ๆไปใกล้ๆโชว์ลูกข้างๆหน่อย
เหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนโชว์รูปหน่อยโชว์รูปหน่อย
โอ้ย ตัวนี้สวยกว่าตัวนี้สวยกว่า
อ้าวตัวนั้นเรายืนตรงนั้นนะ
มาจากโครงการไม่ยิงเตะบอลนะครับบทบาทนะครับ ผู้ร่วมโครงการครับสิ่งที่ได้เรียนรู้นะครับได้เรียนรู้กติกาฟุตบอลและทักษะต่างๆครับ ประทับใจในเรื่องได้รู้ทักษะตัวเองว่ามีคุณภาพแค่ไหนเหมาะกับตำแหน่งอะไรครับ
ยอดต่อคนอ่ะได้ของใครตรงนั้นก็ได้ยืนตรงนั้นตรงที่เดิมลูกยืนที่เดิมยืนที่เดิม
ได้ของปื้ม
โอ้
เรื่อง
ไหนไหนวาดรูป
มาเดินมาหาปื้ม
ไหนปื้ม
โอ้โห
ทำไมถึงจำได้บอกหน่อยทำไมถึงรู้
ทำไมถึงรู้ครับ
รู้จักตรงไหน
เสื้อ
เหมือนวาดรูป
ค่ะปื้มมาจากโครงการเยาวชนสุขภาพดีดนตรี ร้องเล่นเต้นรำค่ะบทบาทของปื้มนะคะ ก็เป็นฝ่ายดนตรีแล้วก็ร้องเพลงค่ะสิ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือ การจัดการแล้วก็การแบ่งหน้าที่แล้วก็ภาวะความเป็นผู้นำค่ะสิ่งที่ประทับใจก็คือพูดกับเด็กๆได้
เก่ง
เราจะปื้มก็เกม
ปื้มอยู่ไหนอ่ะปื้มอยู่ไหนอ่ะ
ปื้ม
เอาดิปื้มไหนน้องตัวเอง
จบ
ครับแล้วเลย
อ่ะ
ได้ใคร
ค่ะได้ของเนยนะคะ
เนย
ไปเลยไปหาเนย
เลย
โชว์รูปเนยหน่อยเนยวาดรูปตัวเองไหม
เนยปฏิเสธเลยอะไรไม่ใช่รูปฉันไม่ใช่รูปฉัน
อยากวาดใหม่เหลือเกินอะไรเงี้ย
โชว์หน่อยโชว์รูปหน่อยโชว์รูปหน่อย โอ้ยไกลๆไม่ค่อยเห็น
ดูไกลๆเห็นแต่สี
เอาเลยต่อเลยครับ
ค่ะได้ของเนยนะคะเนยมาจากโครงการน้องประเทศน้อยนะคะ บทบาทของเนยนะคะเป็นหัวหน้าประสานงานโครงการค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะเนยบอกว่าได้เรียนรู้การทำงานเกี่ยวกับโครงการอย่างเป็นระบบค่ะ สิ่งที่ประทับใจนะคะคือ การที่ได้ทำงานร่วมกับเพื่อนๆในโครงการค่ะ
โอ้ โอเคเนยครับ
ดูเนยโชว์รูปหน่อยลูก
ใคร
ได้ใครลูก
ค่ะ
ไปเลยไปเลยโชว์รูปหน่อยโชว์รูปหน่อยโชว์รูปให้ดูหน่อยว่าเหมือนไหม
นี่
โอ้คืออยู่ไม่ใส่แมสป่ะ
ใส่แว่น
เออลืม
ไม่ใช่
ชื่อเล่นเพื่อนนะคะ ชื่อแพทค่ะ โครงการแม่หญิงเตะบอลบทบาทหัวหน้าโครงการสิ่งที่ได้เรียนรู้การทำงานความประทับใจ เด็กๆที่เข้ามาฝึกทักษะการเล่นฟุตบอลค่ะ
โอเคครับ
ได้ของทรายค่ะ
ของทราย
มา
มา โอ้
รูปหน่อย
ภาพนี้ชัดเจนมากเลยครับ
ดัดฟันด้วยเหรอ
ไม่
ดัดฟันด้วย
ไม่ค่ะ
ติดกิ๊บ
อะไรอ่ะอ๋อติดกิ๊บ
อ๋อ ติดกิ๊บเอกลักษณ์คือติดกิ๊บ
ค่ะเริ่มมาจากโครงการฟาร์มฟอเป็นบทบาท คณะทำงานได้เรียนรู้ประสบการณ์ในการทำงานก็มีประทับใจเพื่อนในกลุ่มหน้าตาดีและก็ทำงาน
อ๋อ
เขาเดินผ่านหนูก็เลยถามว่าใช่ไหมเขาเลยบอกไม่ใช่
จังหวะเดินผ่านโอเค
มาจากโครงการมัคคุเทศก์น้อยตามรอยบรรพชนค่ะบทบาทการเงิน สิ่งที่ได้เรียนรู้คือประสบการณ์ใหม่และความประทับใจคือเด็กๆน่ารักค่ะ
ไอ้ยา ดูแลเรื่องระบบการเงินน้องเอิญใครครับ
เน้นค่ะ
ไหนคนไหน
เน้นอยู่ไหนเน้นอยู่ไหน
ไปเลย
นี่แหละ เดี๋ยวพอมาถึงเน็ตคนเนี้ยจ้องเน็ตใช่ไหมใช่ไหมเนตบอกไม่ใช่ใช่ไหมโอเคเน็ตว่าใช่ไหมครับ
โชว์รูปหน่อยโชว์รูปหน่อย ดูยังไง
ที่บอกว่าไง
หูกลางกลางบอกหูกลางบอก
แม่ค่ะ
กินได้
เพื่อนชื่อเนทนะคะโครงการเด็กดีสร้างโลกค่ะบทบาทผู้รับผิดชอบโครงการค่ะ สิ่งที่ได้รับรู้จัก ประสานงานค่ะ สิ่งที่ประทับใจได้ทำกิจกรรมกับเด็กๆ
พี่เนทด้วย
พี่เนทใส่ทองด้วยนะคะ
เน็ตใส่ทอง
ตาม6ช่องที่เรามีไทม์ไลน์อยู่เนี่ยครับ ช่วยไปสรุปให้เราฟังนิดนึงว่าเอ๊ะไปเป้าหมาย ที่เราตั้งไว้ในโครงการตั้งแต่เริ่มต้นเป้าหมายมันคืออะไร ตัวเป้าหมายหรือหมุดหมายเลยที่เราอยากเห็นในครั้งแรกเลยนะที่เราตั้งไว้คืออะไรดูจากชุดข้อมูลที่เรามีนะครับหลังจากนั้นปุ๊บช่วยบอกหน่อยว่าที่ผ่านมาตั้งแต่เราเจอกันมาเนาะได้รับงบประมาณโครงการมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราทำอะไรไปบ้าง เนาะทำอะไรไปบ้างเช่นประสานงานประชุมหรือทำกิจกรรมอะไรไปที่ไม่รู้แต่ว่าภายใต้โครงการของเราเนี่ยเราได้ทำอะไรไปบ้างทำไปแล้วปุ๊บมัน ทำอย่างไร
บอกวิธีการ
วิธีการด้วย เช่นการประชุมเราประชุม ไปประชุม
มีใครมาประชุมบ้างเราพูดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
หรือประสานงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับตัวที่3ครับสั้นๆเลยพอทำทั้งหมดแล้วปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้น เนาะเกิดอะไรขึ้นอาจจะมุ่งเน้นไปทำกิจกรรมอะไรแล้วเกิดอะไรก็ได้หรือจะมองเป็นภาพรวมของผลที่มันเกิดขึ้นจากพวกเราทำทั้งหมดก็ได้ ให้เวลาสั้นๆ
อยากมาดูผลที่เกิดขึ้นอยู่สองส่วนแรกคือกลุ่มแกนนำเราคณะทำงานโครงการก็จะมีอยู่5 ถึง 7 คนใช่ไหมครับบางโครงการก็จะมี5โครงการมี7มีที่เรียนด้วยกับ2คือกลุ่มน้องๆที่เราไปทำกิจกรรมด้วยอย่างกลุ่มที่ไปทำกับเด็กดีสร้างโลกก็จะไปโรงเรียนบ้านพระเจ้า เกิดอะไรขึ้นกับเด็กกลุ่มนั้นเด็กกลุ่มนั้นเริ่ม มีความรู้เรื่องการจัดการขยะไหมสามารถที่จะเอาขยะไป แปรรูปให้เกิดมูลค่าเพิ่มได้ไหมอาจจะลอง สะท้อนกันดูหน่อยมีกลุ่มเด็กในโรงเรียนนั้นจากเดิมคิดไว้แค่25 คนมีเข้ามาร่วม25 คนไปหรือได้ครูมาด้วยได้ชุมชนมาด้วยก็ได้อาจจะลองเอามาแชร์กันแบบนี้แต่พูดถึงโครงการของเราเป็นหลักนะครับ
เอาสั้นๆไม่เอาเยอะ
เนาะ
ทำสไลด์มา present โอ้ยมานั่งบอกให้แล้ว
ดึงจากสไลด์ครับมาลงตลาดเลย
แล้วอบรมอันนี้ไม่เอา โดยมีชั้นม.1 ถึงม.3 ไม่
นันทนาการ
ก็ พาน้องๆตบมือ
เอาลองมา
นี่เพื่อเราจะเตรียมความพร้อมเพื่อทำกิจกรรมเนี่ยสักหนึ่งอันเราจะทำยังไงนี่ให้ทุกคนมาสนใจกับเวทีนี้
นั่งอยู่นี่คือน้องๆทั้งหมดเลยไหม
ลองดู
เอาเพื่อนช่วยไหมเอาเพื่อนช่วยไหมเอาใครไหม
เอาปื้มค่ะ
อธิบายได้เลยว่าจะให้พวกพี่ทำอะไรพวกเราทำอะไร
ครับเดี๋ยว อันดับแรกนะครับจะเป็นการ มันเป็นการกดอยู่ร่วมกันใช่ไหมครับมันก็ต้องมีแบบ
มันต้องมีกฎกติกาอยู่ร่วมกันก่อนอันดับแรกเราเข้ามาอยู่ร่วมกันเนาะ
เราจะใช้โค้ดในการปรบมือครับแบบว่าเราอยู่ในกลุ่มก้อนนี้แล้วแบบว่า พี่ๆบอกว่าให้ตรวจสอบว่ามีคนนอกเข้ามาหรือเปล่านะครับโดยเราจะใช้โค้ดมือครับเดี๋ยวเราจะสอนก่อนนะครับโค้ดมือ
โค้ดนี้จะเป็นโค้ดลับ
โค้ดลับครับโค้ดลับของ กลุ่มพวกเราครับกลุ่มสสสหน้าตาดีทุกคนนะครับ อันดับแรกนะครับเราจะปรบมือเป็น step นะครับ1 2 1 2 3 1 2 2นี่คือ step แรกนะครับเราจะใช้ step นี้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าเราจะเปลี่ยนช่วงท้าย step เป็น step นะครับก็อันดับแรกนะครับ1 2 1 2 3 1 2 2 ต่อไป step ที่2ครับ1 2 1 2 3 1 2 1 2
โอ้
ภาษาบ้านผมเรียกว่าปบหลุย
เออ ก็ภาษาอีสานก็ได้
ส่วนเป็นภาษากลางมือไม่โดนครับ
ไม่โดน
ไม่โดน
แสดงว่ากระเป๋าหลุยก็กระเป๋าไม่โดน
แซวนักเรียน
ต่อ step 2นะครับต่อไป step ที่3ครับ1 2 3 2 2แห่แห่แห่ เอาหน้าออกมาด้วยนะครับ
ทำน่ากลัวที่สุด
น่ากลัว คนนี้น่ารักเลยน่ารัก
แต่ไม่ได้ทำเลยน่ากลัว
เป้าหมายได้รับความรู้ในการปรุงอาหารจากผัก พื้นบ้านนะคะ ก็คือเราจะมีกิจกรรมให้น้องๆได้ คิดอาหาร ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะ เอาผักก้านจองแล้วก็ ผักแพรวนำมาปรุง ประกอบอาหารค่ะ แล้วก็จะมาแข่งกันค่ะ ต่อมาแข่ง ประกอบอาหารนะคะ ต่อมา ที่ผ่านมาทำอะไรบ้างนะคะเราก็จะแบ่งออกเป็นเดือนสิงหากันยาแล้วก็ตุลานะคะ เดือนสิงหานะคะ เรามีการประชุมคณะทำงาน โดยเรามีการวางแผนการทำงานนะคะ ต่อมาเราก็จะทำเป็นไทำลายกิจกรรมนะคะ มีกิจกรรมเป้าหมายใครมาช่วยบ้างก็คือทำลายตัวนั้นนะคะ
เดือนกันยานะครับ ก็ ลงพื้นที่นะครับ ยื่นหนังสือประสานงานณโรงเรียน นนชัยศรีวิทยานะครับ แล้วก็หาข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนสำรวจพื้นที่แปลงผักนะครับว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ หาข้อมูลเกี่ยวกับผักก้านจอนะครับว่าเราจะปลูกอย่างไร สร้างแล้วก็สร้างเครือข่ายกลุ่มเป้าหมายนะครับ นักเรียนจำนวน 20 คนครับ
ค่ะต่อมานะคะเป็นผลที่ เป็นเดือนตุลานะคะ เดือนตุลาเราจะมีการประชุม คณะทำงานอีกครั้งนะคะ เพื่อหาข้อผิดพลาดที่ผ่านมานะคะ แล้วเราก็จะนำไปปรับปรุง ในรอบหน้าที่เราจะได้ลงไปที่โรงเรียนอีกครั้งค่ะ ผลที่เกิดเป็นอย่างไรนะคะ แกนนำนะคะ พวกเราได้ความรู้ได้ข้อมูลเกี่ยวกับ สิ่งที่เกี่ยวข้องที่เราจะไปทำนะคะ แล้วก็เราได้กลุ่มเป้าหมายนะคะ ส่วนน้องๆกลุ่มเป้าหมายนะคะ ได้ทำความรู้จักกับพวก พี่ๆคณะทำงานนะคะ แล้วเราก็ได้มีการสร้างความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นนะคะ ค่ะกลุ่มของพวกเราก็มีแค่นี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะ กลุ่มโครงการมัคคุเทศก์น้อยตามรอยบรรพชนค่ะ เป้าหมายที่ตั้งไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะแล้วก็เป็นสร้างเครือข่ายมัคคุเทศก์น้อยแล้วก็แหล่งเรียนรู้ภาพเก่าเล่าอดีตค่ะ เป้าหมายเราทำอะไรบ้างนะคะ ตอนแรกเราก็ สอบถามข้อมูลเบื้องต้นแล้วก็ไปลงพื้นที่ค่ะ ติดต่อประสานงานโครงการกับคนในพื้นที่ แล้วก็หาเครือข่ายเยาวชนเพื่อเข้าร่วมโครงการ ก็คือเป็นเด็กๆในพื้นที่เจดีย์รอบๆเจดีย์ชัยมงคลค่ะ แล้วก็เข้าดูอาคารที่จะปรับปรุงเป็นแหล่งเรียนรู้ภาพเก่าเล่าอดีตค่ะ เพราะว่า ทำอย่างไรบ้าง สอบถามข้อมูลเบื้องต้นคร่าวๆเกี่ยวกับ มหาเจดีย์ชัยมงคลค่ะ จากผู้รู้นะคะที่หนูไปยื่นหนังสือแล้วก็ไปสอบถาม แล้วก็พูดคุยวางแผนแกนนำ ไปสอบถามเกี่ยวกับวัฒนธรรมคนในพื้นที่ช่วงประมาณเดือนกันยาค่ะ เดือนกันยาที่ผ่านมา ผลที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร ได้รับข้อมูลจากคนในพื้นที่ ได้สร้างเครือข่ายที่จะเข้าร่วมนั่นก็คือกลุ่มเด็กเยาวชน ได้ห้องที่จะทำเป็นแหล่งเรียนรู้ภาพเก่าเล่าอดีตค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
เยาวชนสุขภาพจิตดีฝึกดนตรีร้องเล่นเต้นรำครับเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ เด็กโรงเรียนบ้านท่าม่วงจำนวน 20 คนครับ เพื่อให้เด็กห่างจากโทรศัพท์และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเป็นเวทีเปิดโอกาสให้เด็กๆได้แสดงความสามารถครับผม ที่ผ่านมาทำอะไรบ้างและทำอย่างไรครับ เราประชุมวางแผนครับเพื่อสร้างเครือข่าย แล้วทำอย่างไร ได้ทำการประชุมวางแผนแบ่งหน้าที่ว่าใครอยู่ฝ่ายไหนครับ จะมีฝ่ายดนตรีร้องเพลงฝ่ายเอกสาร และผู้รับผิดชอบโครงการครับผม และวางแผนสร้างเครือข่ายครับ ต่อมาจะเป็นการสร้างเครือข่ายครับ พวกเราได้ เดินทางไปยื่นเอกสารเพื่อขอสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียนบ้านท่าม่วงนะครับ เพื่อสร้างเครือข่ายจำนวน 20 คน เด็กม .1 ถึงม .3 เด็กให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับผม ผลที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรครับ ต่อแกนนำครับ เราได้ใช้ศักยภาพและเห็นศักยภาพของแต่ละคนในโครงการครับผม และต่อกลุ่มเป้าหมายครับ เด็กมีความตื่นเต้นที่จะได้ทำสิ่งที่ตนเองชอบครับ เพราะการจากการสอบถามครับ เด็กมีความกระตือรือร้นในการตอบคำถามครับผม ผมขอเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ของครับผม
ของพวกเราโครงการ แม่ยิงเตะบอลนะคะ เป้าหมายที่ตั้งไว้คือแกนนำได้ประสบการณ์ในการทำงาน แล้วก็เด็กได้ความรู้เกี่ยวกับกติกาการออกกำลังกายกีฬาฟุตบอล แล้วก็ได้เข้าใจการเล่นอย่างเป็นระบบค่ะ แล้วในช่วงที่ผ่านมาที่เราทำอะไรคือ จัดตั้งค่ะเริ่มแรกเราจัดตั้ง กลุ่มเป้าหมาย ตอนแรกของเราเป็นโรงเรียนปทุมธานีแต่ด้วยมีการปัญหาคือโรงเรียนเขาไม่พร้อม แล้วก็มีนักเรียนที่ช่วงปิดเทอมด้วยค่ะ เราเลยเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายเป็นเด็กเยาวชนที่มีความสนใจในด้านกีฬามาแทนค่ะ แล้วเราก็ได้จัดอบรมกติกาในการเล่นฟุตบอล ให้เด็กได้รู้จักทักษะรู้จักกฎกติกาของมัน เสร็จแล้วเราผ่านมาช่วงเดือนตุลา ช่วงเดือนตุลานี้เรากำลังจะเริ่มฝึกทักษะพื้นฐานเบื้องต้นในการเล่นฟุตบอลค่ะ แล้วเกิดอะไรขึ้นในการที่ผ่านมาคะ แกนนำได้ประสบการณ์ในการทำงานแล้วก็ได้ทำงานกันเป็นทีมได้รู้รายละเอียดงานว่าทำยังไง และกลุ่มเป้าหม ได้ความรู้จากการอบรมกติกาและเห็นศักยภาพของเด็ก ว่ามีความรู้และพื้นฐานในการเล่นฟุตบอลค่ะ
ครับแกนนำเด็กดีสร้างโลกนะครับเป้าหมายที่ตั้งไว้มีการสร้างเครือข่ายเยาวชนเก็บข้อมูลทำกิจกรรม ปลูกฝังความรักก่อนจะทำกิจกรรมเพื่อให้เด็กเข้าใจในสิ่งนั้นมากขึ้นนะครับเพิ่มศักยภาพในการวาดภาพ กิจกรรมที่ทำนะครับเครือข่ายเด็ก เยาวชน 25 คน ประสานงานกับนักศึกษาศิลปะนะครับในการช่วยพาน้องในการวาดภาพมีการประสานงานท่านผอ.โรงเรียนบ้านพระเจ้านะครับในเรื่องของอาหารและสถานที่ แกนนำลงพื้นที่ดูแล ดูสถานที่ทำกิจกรรมนะครับไปทำกิจกรรมร่วมกับเด็กในโรงเรียนบ้านพระเจ้าพาเด็กๆวาดภาพบนกำแพงพาเด็กๆพันธนาการสร้างความรู้นะครับ
ผลที่เกิดขึ้นนะคะกลุ่มเป้าหมายของเราค่ะเด็กมีการทักษะในการวาดภาพมีความสุขสนุกสนานกับการทำกิจกรรมมีรอยยิ้มมีความสามัคคีในการทำกิจกรรมร่วมกันค่ะแล้วก็ได้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ แล้วก็กล้าแสดงออกเวลาทำกิจกรรมค่ะ แกนนำนะคะเราก็ได้ทักษะการประสานงานการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทำงานกับคนอื่น ครูในโรงเรียนแล้วก็เด็กค่ะแล้วก็ได้มีความเป็นผู้นำกล้าแสดงออกได้รับความรู้เพิ่มเติมจากอาจารย์คุณครูค่ะ แล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติมในการทำงานค่ะแล้วเราก็จะมาคุยกันหลังจบกิจกรรมว่ามีอะไรที่ผิดพลาดตรงไหนไหมเพราะว่าเราจะได้มาแก้ไขในครั้งหน้าอีกค่ะ
ได้เท่าไหร่ตอนนี้ เอา100ดีกว่านะถ้า 100% ตอนนี้ถือว่าโครงการเรา ดำเนินการไปได้สักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วมีอะไรที่เราคิดว่า จะดำเนินการต่อจากนี้ ประเมินกันดูหน่อย เพราะเมื่อกี้ที่พี่ฟังนี่ก็จะมีบางกลุ่มอยู่ระหว่างการทำข้อมูลอยู่ระหว่างการประสานงานบางกลุ่มเริ่มมีกิจกรรมแล้ว น่าสนใจ และกลุ่มไหนจะเล่าจะประเมินก่อน
เด็กที่เราไปสร้างเครือข่ายครับบางคนก็เล่นดนตรีได้ร้องเพลงได้ครับผมส่วน ในเฟสต่อไปก็จะเป็นการจับกลุ่มดำเนินการเล่นดนตรีให้เข้ากันแค่นั้นเฉยๆครับผม
ครับแล้วปลายทางก็จะมีแสดงด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม ละลายพฤติกรรมเด็กไม่ให้เด็กอายก่อนครับ
30% เนาะโอเคขอบคุณมากที่ช่วยประเมิน เชิญเลยครับ
มัคคุเทศก์น้อยค่ะมัคคุเทศก์น้อยตอนนี้ได้ประมาณ 20% แล้วค่ะเพราะว่าสอบถามข้อมูลเบื้องต้นแล้วก็ได้ห้องที่จะ ทำแหล่งเรียนรู้ภาพเก่าเล่าอดีตแล้วทีนี้ก็จะเหลือจัดอบรมเด็ก แล้วก็ เข้าไปปรับปรุงห้องค่ะแล้วก็เอาภาพมาติด
ครับ
ก็จะประมาณนี้ อีกอันหนึ่งค่ะเหลือทำโปรโมทด้วยว่าจะเอาลง โลกออนไลน์ค่ะ
ครับ
ครับผม
ก็ความ for phase นะคะ พวกหนูจะแบ่งเป็น 5 เฟสนะคะ ก็คือเฟสแรก ก็คือลงพื้นที่สำรวจต่างๆนะคะ หาเครือข่าย อันนี้พวกหนูทำไปแล้ว ก็ได้หนูคิดว่าได้ 20%ค่ะ ก็คือเฟสแรกพวกหนูได้ทำไปแล้ว ต่อมาเฟสที่ 2 นะคะ พวกหนูจะ ลงพื้นที่อีกครั้งในการที่จะไป ให้ความรู้น้องๆ แล้วก็เตรียมแปลงปลูกค่ะ ต่อมานะคะเฟสที่ 3 พวกหนูก็จะทำการปลูกค่ะ แล้วก็ไป ติดตามผลว่ามีปัญหาอะไรไหมปลูกแล้วมันเกิดผลผลิตไหมอะค่ะถ้าแล้วก็เป็นเฟสที่ 4 นะคะ พวกหนูก็จะนำผักที่พวกหนูปลูกมาใช้ในการประกอบอาหารค่ะ แล้วก็เฟสที่ 5 ก็จะมีการประเมินค่ะ ข้อผิดพลาดมีอะไรบ้าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสรุปออกมาเป็น มันบรรลุตามเป้าหมายของเราไหมค่ะ
อันนี้แบ่งเป็นเฟสชัดเจนตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งเฟส อันนี้ แบ่งแบบ5เฟสนี่เพิ่งแบ่งกันเมื่อกี้หรือแบ่งมานานแล้ว สารภาพมาซะดีๆ
ก็คิดไปอยู่ค่ะแต่ว่ามันยังไม่ออกมาเป็นรูปเป็นร่าง
เท่าเมื่อกี้ใช่ไหมโอเคขอบคุณมาก ใช้เวลาแป๊บเดียวเนาะทำให้เห็น step ตัวเองเป็นเฟสเป็นเฟสเช่นครับ กลุ่มไหนอีก
ค่ะโครงการของพวกหนูนะคะก็ได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วค่ะเพราะว่าพวกหนูได้มีการทำกิจกรรมแล้วก็หาเครือข่ายกับน้องๆ
มีหลักฐานด้วยอันนี้โครงการอะไรนะโทษที
เด็กดีสร้างโลกค่ะ เราได้ผ่านมา2 เฟสแล้วค่ะได้พาเด็กๆวาดรูปแล้วก็ทำกิจกรรมค่ะ แล้วต่อมานะคะเราก็จะเหลือ ทำสิ่งประดิษฐ์จากขยะขวดน้ำค่ะแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการ ทำขยะรีไซเคิลค่ะแล้วก็สรุปกิจกรรมเพราะว่าตอนนี้เราก็ผ่านมาครึ่งทางแล้ว
ขอบคุณ
ครึ่งทางก็แสดงว่า 50%
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมาก
ตามที่อาจารย์เป็นไปที่ว่ากลุ่ม ก้าวหน้าสุด
แม่หญิง เตะบอลมากี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะส่วนโครงการเตะบอลนะคะตอนนี้โครงการเริ่มที่หนูให้ เปอร์เซ็นต์เป็น 60% ค่ะเพราะว่าเราถึงขั้นที่ฝึกทักษะแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ฝึกทักษะที่เป็นรวมทีมแล้วในการที่เราฝึกทักษะต่างๆนี่ค่ะมันมีรายการเข้ามา พวกหนูก็เลยตัดสินใจไป ขนาดแค่ฝึกทักษะยังได้รางวัลรองชนะเลิศเลยค่ะถ้าคิดว่า ถ้าเกิดว่าได้รวมกระบวนการเป็นทีมเป็นระบบ แชมป์คงไม่เหนือเอื้อมมือหรอก